วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสมศักดิ์อนุราชเสนา ประจำสำนักพระราชวังพิเศษ ระดับ สิบ เชิญผ้าไตร เครื่องเขียน และเครื่องสังฆทานพระราชทาน ประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ยาเวชภัณฑ์ เจลแอลกอฮอล์ ถวายแด่พระภิกษุสามเณรที่ศึกษาพระเปรียญธรรม ในสำนักเรียนต่างๆ ทั้งจังหวัดระยอง โดยมีพระเทพสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดระยอง เจ้าอาวาสวัดเนินพระ จังหวัดระยอง และเจ้าคณะอำเภอต่างๆ เป็นตัวแทนรับมอบ